สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผม วันนี้มีบรรยากาศและก็ราคาวัวตามท้องทุ่ง <laughs> มาฝากท่านผู้ชมนะครับ วัวตัวนี้ครับท่านผู้ชม เป็นวัวชาโลเล่นะครับ เลือดใช้ได้นะครับ เป็นวัวคู่แม่ลูกครับท่านผู้ชม แม่เฟรมค่อนข้างใหญ่ครับ สูง 145 ขึ้นครับท่านผู้ชม วัวมีลูกมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ 3 นะครับ ลูกตัวที่ 3 เป็นวัวเฟรมใหญ่สวยงามครับท่านผู้ชม โครงใหญ่เลยทีเดียวครับ หางลากดินกันเลยนะครับ ก้นดีนะครับ จิ๋มดี นมสี่เต้า สวยครับท่านผู้ชม เป็นเล่มั่นนะครับ เป็นเล่มั่น โครงสร้างใช้ได้กันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้นะครับ เป็นวัวที่ตอนนี้แม่เขาเป็นสัดแล้วนะครับ แม่เป็นสัดแล้วแต่ยังไม่ผสมครับ วันนี้จะเปิดตัวคู่แม่ลูกครับ ตอนนี้ดูแม่ไปก่อนนะครับ แม่นี่สวยงามใช้ได้กันเลยทีเดียว ต่อมาเรามาดูลูกครับท่านผู้ชม มาชิโตเอ้ย ท่านผู้ชมครับ สวยงามอร่ามแท้แลตะลึงจริงๆ ครับท่านผู้ชม ลูกของเขานะครับ ลูกตัวผู้ครับ วัวหรือหมูเนี่ยครับท่านผู้ชม อายุ 5 เดือนนะครับท่านผู้ชม ดูดิครับ เนื้อหนังแข้งขา ก้นเป็นก้นครับท่านผู้ชม มองไกลๆ นึกว่าหมูนะครับเนี่ย เอา ไข่ดี เครื่องชมพูนะครับ ปากชมพู มีเขาขึ้นนิดๆ นะครับ เขาขึ้นไม่เยอะครับท่านผู้ชม แต่ว่าดูแข้งขาสิครับท่านผู้ชม อ๋อ เอาไปทำพ่อพันธุ์นี่ท่านผู้ชมครับ แหม พูดก็พูดเถอะนะครับ ตัวนี้นะครับ ปิดนะครับ ปิด เปิดแล้วก็ปิด เปิดปิดนะครับ ที่ราคา 32,000 บาทครับท่านผู้ชม ไปแล้ว 32,000 นะครับ ส่วนแม่นั้นก็ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 46,000 บาทครับท่านผู้ชม แม่ 46,000 ลูก 32,000 นะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเบอร์ผมได้เลยนะครับ เพราะว่าวัวคู่นี้เป็นวัวที่ผมกับหุ้นส่วนนะ <laughs> ได้ลงขันกันไว้นะครับ แต่ก็ขายลูกไปเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม แหม ดูแล้วดูอีกครับท่านผู้ชม วัวตัวนี้นะครับ ผมเอาลงในกลุ่ม Facebook ของผมนะครับ กลุ่ม Facebook ที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ขายวัวขายควายเนี่ย ลงไม่ถึง 5 นาทีครับท่านผู้ชมนะครับ คนที่เขาซื้อเขาปิดโดยที่ไม่ต้องมาดูวัวตัวจริงครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็นำไปส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆ คนซื้อก็แฮปปี้ครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้เรากลับมาดูแม่ของเขาครับท่านผู้ชม แม่ของเขานี่ เป็นสัตว์ไปแล้วนะครับเป็นวัวเฟรมใหญ่นะครับลักษณะอย่างนี้ครับท่านผู้ชมเหมาะนะครับที่จะนำไปทำเป็นแม่บล็อกเพราะอะไรเพราะว่าเขาให้ลูกสวยใช่ไหมครับเพราะว่าเราเห็นลูกเขาละนะครับลูกสวยมากครับท่านผู้ชมเฉพาะลูกขายไป 32,000 บาทนะครับ ดูกันชัดๆนะครับเทียบกับแม่ โอ้ยสวยจริงๆครับท่านผู้ชมนะครับถ้าหากว่าเราได้แบบนี้นะครับพันธุกรรมแบบนี้นะครับ ไป เลี้ยงนะครับแล้วก็เขาจ่ายลูกแบบนี้รับรองเลยนะครับว่าเกิดลูกออกมานะครับได้ 5-6 เดือน มีกำไรแล้วครับ 30,000 กว่าบาทนะครับท่านผู้ชม นะวัวพันธุกรรมดีๆแบบนี้นะครับมันเหมาะที่จะนำไปเลี้ยงครับท่านผู้ชมครับ ตัวถัดมาครับท่านผู้ชมวัวตัวนี้นะครับเป็นลูกผสม แม่ออก พื้นเมืองผสมกับแองกัสแบงกัสนั่นแหละครับ เปิดที่ราคา 18,000 บาท 18,000 บาทถ้วนครับ <laughs> ตัวถัดมาครับเป็น บราห์มันลูกผสมครับตัวนี้เปิดที่ 18,000 บาทเช่นเดียวกันครับ 18,000 บาทเพศผู้นะครับ ตัวนี้เป็นแม่ของเขานะครับแยกแม่ขาย แม่ของเขาเราจะเปิดในราคา 24,000 บาท 24,000 บาทครับยังไงก็สามารถที่จะติดต่อนะครับ กับผมได้โดยตรงนะครับมีเบอร์โทรมี ช่องทางการติดต่อนะครับถ้าสนใจนะครับก็นำไป เลี้ยงนำไปทำราคาต่อได้ นะครับอันนี้ก็เป็นราคาที่ผม รับมาจากเกษตรกรนะครับก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับเผื่อใครสนใจนะ โอ้โหดูหมูตัวนี้อีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชมตอนนี้นำไปส่งแล้วครับท่านผู้ชมครับ 32,000 บาทนะครับท่านผู้ชมมาทีมงานพ่อลูกอ่อนของเรา <laughs> นะครับ 32,000 บาทคนซื้อ ก็ถือว่า ซื้อได้นะครับคนขายก็ถือว่าขายได้ครับท่านผู้ชมนะครับวินวินกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ดูแข้งขานะครับไข่ดีนะครับไข่2ใบ แข้งขาหนาก้นเป็นก้นนะครับ ดูดีครับ แหมถ้ามองไกลๆเนี่ยเขานึกว่าหมูนะครับท่านผู้ชมดูสิครับ เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็ คนซื้อเขาก็ จ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็นำไปส่ง ทีมงานพ่อลูกอ่อนของเราก็นำไปส่งนะครับ <laughs> ครับยังไงก็นำบรรยากาศนะครับการซื้อการขายวัวมาฝากท่านผู้ชมนะครับเป็นแนวทางนะครับซื้อมาขายไปได้กำไรเล็กๆน้อยๆก็ขายครับท่านผู้ชมครับ นำบรรยากาศและก็ราคาวัวมาฝากท่านผู้ชมนะครับ พบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ ยังไงฝากติดตาม กดไลค์ Subscribe กดแชร์ช่องอาจารย์หนานต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม